สิ่งที่เขาออกมาแฉนี่ นะครับเอาละส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเรื่อง เขาไม่ได้รับความเป็นธรรม แต่ผมอยากจะให้สังคมมองว่าการที่เขาออกมาแฉเนี่ย
ค่ะ
เขามีเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับเรื่องไม่รับความยุติธรรมหรือไม่ ดังนั้น
อืม
ผมเลยอยากจะบอกน้องว่า โซเชียลเนี่ยมีประโยชน์ต่อสังคม
ค่ะ
แต่ในทางตรงกันข้ามโซเชียลก็ถึงง่าย แล้วก็ไร้เหตุผลอย่างนั้นอยากจะเตือนประชาชนพี่น้องประชาชนว่า ต้องฟังทั้งหลายหลายด้าน นะครับและที่สำคัญที่สุด อย่าเอาคนที่กระทำความผิดมาเป็นฮีโร่เป็นตัวอย่างให้กับสังคม คลิปสามเขาบอกว่า
ค่ะ
เขาหนีมาเพราะว่าเขาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากศาล เพราะศาล ไม่ให้ประกันเขา ไม่มีดุลพินิจ
อืม
ใช้ดุลพินิจอะไร คือประชาชนฟังแล้วก็เออแสดงว่าศาลไม่ยุติธรรมแต่น้องรู้ไหมว่าการศาลจะให้
ค่ะ
คนประกันตัวเนี่ยเขามีหลักมีเกณฑ์มีขั้นมีตอน แต่ประชาชนไม่รู้ไงก็มองศาลเสียใช่ไหม จริงๆแล้วที่ศาลก็ไม่ให้ประกันตัวเพราะคุณถูกตัดสินจำคุกยี่สิบปี
อืม ค่ะ
คนตัดสินที่ยี่สิบปีปล่อยไปได้ไหมคุณอาจจะหนีได้ใช่ไหม เขาก็ไม่ให้คุณประกันไง อันที่สองที่เขาไม่ให้ประกันศาลท่านอาจจะหยิบยกว่าพฤติกรรมของคดีของคุณเนี่ยที่การสืบมาเขารู้ว่าคุณอาจจะเป็นผู้มีอิทธิพล
อืม
หรือพฤติกรรมคดีเก่าๆที่คุณก่อเหตุไว้ ยิงเขามั่งมีอะไรต่างๆเยอะมากเป็นสิบสิบคดีศาลมองว่าถ้าเขาปล่อยคุณปล่อยไปคุณอาจจะไปจัดการกับคนที่เป็นคู่กรณีของคุณหรือคนที่มาเป็นพยาน
ค่ะ
ศาลก็จึงไม่ให้ประกัน สามเขาต้องดูหลักทรัพย์สี่เขาต้องดูคำร้องเวลาเป็นคดีอุกฉกรรจ์ตำรวจจะคัดค้านการประกันตัว
อืม ค่ะ
ศาลก็หยิบยกคำร้องนั้นมาด้วย เห็นไหมที่คำพูดเขาด่าว่าทำไมศาลไปเชื่อตำรวจ กับคำร้องที่ไม่ให้เขาประกันน่ะ
อืม ค่ะ
งั้นพอพูดอย่างเงี้ยถ้าพอรู้หลักเกณฑ์ของศาลแล้วคนประชาชนจะเข้าใจว่าที่ศาลเขาไม่ให้ประกันนะไม่ใช่เขาไม่ให้ความยุติธรรมแต่เขามีหลักมีเกณฑ์ ผมยกตัวอย่างละกันขณะนี้เนี่ยพัทลุงเนี่ย เป็นจังหวัดที่เป็นเส้นทางผ่านของยาเสพติด เป็นแหล่งพักยาของยาเสพติดทางภาคใต้ แล้วคุณก็ต้องไปถามตำรวจว่าในพัทลุงเนี่ยใครเกี่ยวข้องใครยาเสพติดใครมีอิทธิพลเรื่องนี้ มันตรรกะมันก็บอกอยู่แล้วว่าใครเกี่ยวข้องบ้าง เข้าใจไหม
ค่ะ
แล้วเราไม่ไม่รู้ว่าจริงมาแต่ชาวบ้าน คนพัทลุงเขาบอกหมดอะว่าคนนี้เกี่ยวข้องอะไรหนึ่งสองสามอะไรบ้าง
อืม
อย่างนี้เราก็วิเคราะห์ได้อยู่แล้ว นะพิจารณาได้อยู่แล้วและเมื่อไม่นานนี้เห็นไหม ก็จับยาบ้าภาคใต้อยู่สองล็อตใหญ่ๆล็อตแรกยาบ้าสิบสองล้านเม็ดยาไอซ์สามร้อยยี่สิบกิโล แล้วคนหนึ่งเป็นคนพัทลุงอีกคนหนึ่งเป็นคนสงสองคนเป็นคนสงขลาอีกคนหนึ่งเป็นลำปาง
อืม
แล้วลองไปเช็คไหมว่าเครือข่ายที่จับวันนั้นเนี่ยเป็นเครือข่ายของใครคนภาคใต้เขารู้หมด อีกวันหนึ่งจับได้อีกสิบสี่ล้าน สิบสี่จุดสาม ล้านเม็ดหรือ สิบสามจุดสี่ ล้านเม็ด เมื่อเดือนเนี่ยเดือนนี้เดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนพฤศจิกา ก็ไปถามที่ว่าล็อตนี้เป็นของใคร เขาจะได้โยงได้ว่าไอ้คนเนี้ยมันหนีมาเพราะเรื่องนี้หรือเรื่องแฉ คือผมอยากจะให้แป้ง ออกมามอบตัวเลยน้องออกมามอบตัวจะมอบกับใครอะไรก็แล้วแต่ออกมาแฉเลย ถ้าน้องมีหลักฐานจริงออกมาแฉเลย เราจะได้จัดการกระบวนการยุติธรรมที่ไม่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นตำรวจ อัยการหรือแม้แต่ศาลที่คุณบอกคุณไม่ให้ความเป็นธรรมเขาจะได้ชี้แจงกันได้แต่การคุณมาทิ้งระเบิดเนี่ย มันไม่เป็นผลดีครับ เป็นผลเสียเขาด้วยและการที่เขาออกมาแฉนี่นะ
อืม
ทำให้กับเขาเสียมากขึ้น การที่เขามาแฉบอกศาลไม่ให้ประกันตัวเนี่ยเดี๋ยวถ้าศาลก็ไปชี้แจงว่าการแม่ประกันตัวหนึ่งสองสามคุณก็เสียแล้ว สองคุณหนีอย่างนี้ต่อไปคุณเข้าดูควบคุมเขาไม่ให้คุณประกันอีกตลอดแล้วเพราะคุณพฤติกรรมอย่างนี้ สามการคุณที่มากล่าวอ้างคนนี้คุณศัตรูมีเพิ่มเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าคุณออกมาแฉ ทำไม่ถูกต้องคุณจะได้รับความ ชื่นชมว่าคุณเนี่ยกล้า แต่คุณจะเป็นฮีโร่ไม่ได้
อืม ค่ะ แล้วอยากจะฝากอะไรถึงคนใกล้ชิดเสี่ยแป้งที่คอยให้การช่วยเหลืออยู่บ้างคะ
ก็ก็ผมถามว่าคนช่วยเหลือก็มีความผิดอยู่แล้วแต่ถ้าคุณรักเสียแป้งคุณแนะนำให้มามอบตัว
อืม
แต่ถ้าคุณไม่รักเสียแป้งอ่ะคุณอาจจะบังจะโดนด้วย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ